ช้าๆ แต่มั่นคงเหมือนเต่า หรือว่าเร็วเหมือนกระต่ายดีล่ะ นี่เป็นคำถามคลาสสิกมากๆเลยนะครับในโลกของการลงทุน ว่าตกลงว่าเนี่ยระหว่างการถือยาวๆ กับการเทรดสั้นๆ แบบไหนกันแน่ที่ดีกว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ วันนี้เราลองมาหาคำตอบจากข้อมูลจริง ๆ ในอดีตกันดูครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับคำถามคลาสสิกที่ผมว่านะ นักลงทุนแทบทุกคนต้องเคยถามตัวเองว่า เมื่อต้องเลือกระหว่าง สอง เส้นทางนี้ เราจะไปทางไหนดี คือคำถามมันง่ายๆเลยครับว่าสำหรับคนทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยตกลงแล้วแบบไหนมันดีกว่ากันแน่ ระหว่างการค่อยๆ ปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆ ในระยะยาว กับการหาจังหวะเทรดเร็วๆ เพื่อทำกำไร เดี๋ยววันนี้เราจะให้ข้อมูลในอดีตมาช่วยตอบคำถามนี้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ย เราต้องมีเกณฑ์วัดผลที่ชัดเจนก่อนถูกไหมครับ คือจะบอกแค่ว่าเออได้กำไร มันก็คงไม่พอ เราต้องมีเครื่องมือที่มันวัดได้ทั้งผลตอบแทนที่เราอยากได้ กับความเสี่ยงที่เราต้องเจอ ซึ่งในการลงทุนเนี่ยสองอย่างนี้มันมาคู่กันเสมอครับ โอเค เครื่องมือตัวแรกที่เราจะใช้ดูฝั่งผลตอบแทนก็คือสิ่งที่เรียกว่า ซี เอ จี อาร์ หรือ Compound Annual Growth Rate ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือตัวเลขที่บอกเราว่าถ้าคิดเฉลี่ยแบบทบต้นไปเรื่อยๆ เนี่ย เงินลงทุนของเรามันโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ง่ายๆ แบบนั้นเลย ทีนี้มาดูฝั่งความเสี่ยงกันบ้าง เราจะใช้ตัวที่เรียกว่า max drawdown ครับ ชื่ออาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่มันก็คือการวัดว่าสินทรัพย์ตัวนั้นๆ เนี่ย มันเคยตกจากจุดที่พีคที่สุดลงไปต่ำสุดเท่าไหร่ คือเอาไว้ดูว่าถ้าเราโชคร้ายสุดๆ เข้าไปซื้อตอนแพงสุด แล้วไปขายตอนถูกสุดเนี่ย เราจะขาดทุนได้มากแค่ไหนนั่นเองครับ พอเราเอาสองเครื่องมือนี้มาใช้เทียบกันนะ โอ้โห ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลย ลองดู Bitcoin สิครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนี่สูงลิ่วเลยนะ ตั้ง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่แต่ในทางกลับกันก็เคยมีช่วงที่มูลค่ามันดิ่งลงไปถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุด คือหายไปเยอะมาก พอเอามาเทียบกับดัชนีอย่าง NASDAQ ร้อย ที่มันดูสมดุลกว่า นี่แหละครับ คือภาพของคำว่า high risk high return ที่ชัดเจนที่สุดเลย แต่การดูแค่ตัวเลขความเสี่ยงกับผลตอบแทนแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนเราดูแค่ภาพนิ่ง ๆ ภาพเดียวอะครับ มันบอกเราว่าเคยเกิดอะไรขึ้น แต่มันยังขาดอะไรไปบางอย่าง มันมีส่วนผสมลับอีกอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมาก ทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนกฎของเกมนี้ไปได้เลย และส่วนผสมลับที่ว่านั่นก็คือ เวลาครับ ใช่แล้วครับ เวลา ไม่ใช่แค่เราเลือกลงทุนในอะไร แต่คือระยะเวลาที่เราถือมันต่างหากที่เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่เรายังไม่ได้เอามาคิดเลย แล้วพลังของมันมหาศาลแค่ไหนนั่นแหละครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พูดเล่นนะครับ เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นข้อมูลจากดัชนีหุ้นทั่วโลกเลยนะ ที่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย แค่เราถือการลงทุนให้นานพอ คือแค่ผ่าน สี่ ปีไปได้เนี่ย โอกาสที่จะได้กำไรมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทีนี้เราลองมาเจาะลึกดูข้อมูลของตลาดอเมริกาอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่มีข้อมูลย้อนหลังไปเป็นร้อยปีกันบ้างดีกว่า จะเห็นภาพชัดเลยครับ ถ้าเราถือแค่ปีเดียวเนี่ย ก็ยังมีโอกาสขาดทุนอยู่พอตัวเลยนะ แต่พอลองขยับเวลาออกไปเป็น สี่ ปี เห็นไหมครับว่าโอกาสขาดทุนมันลดลงฮวบเลย แล้วถ้าใครใจนิ่งพอถือไปยาวๆเลย สิบ ปี โอ้โห จากข้อมูลในอดีตทั้งหมดโอกาสขาดทุนนี่แทบจะเป็นศูนย์ไปเลยครับ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า โอเค ง่ายเลย งั้นก็แค่ซื้อแล้วถือยาวๆไปเลย แต่เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสมอไปนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพที่ครบถ้วนจริง ๆ เราต้องมาดูอีกด้านหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าหลักการที่ว่ายิ่งถือนานความเสี่ยงยิ่งน้อยเนี่ย มันไม่ใช่กฎเหล็กที่ใช้ได้กับทุกอย่าง ทุกที่ทุกเวลานะครับ มันมีข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆอยู่ ภาพนี้มันอธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ลองดูตลาดหุ้นของเศรษฐกิจที่โตต่อเนื่องอย่างอเมริกาสิครับ กราฟมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปในระยะยาว แต่พอหันมาดูทางญี่ปุ่นนะที่เศรษฐกิจซบเซามานาน เห็นไหมครับว่าการถือยาวอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ นี่มันเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยครับว่า เวลาเนี่ยจะทรงพลังที่สุดก็ต่อเมื่อเราใช้มันกับสินทรัพย์ที่พื้นฐานดี และอยู่ในเศรษฐกิจที่มันเติบโตครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งพลังของเวลา แล้วก็เห็นข้อควรระวังไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมากลั่นกรองทุกอย่างที่เราคุยกันมา ออกมาเป็นบทเรียนสำคัญสำคัญที่นักลงทุนทุกคนควรจะจำไว้ครับ เราสรุปบทเรียนสำคัญออกมาได้ สี่ ข้อหลักๆ เลยนะครับ ข้อแรกชัดเจนเลยว่าเวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราในการลดความเสี่ยง ข้อ สอง คือเรื่องการกระจายความเสี่ยงครับ แม้เราจะไม่ได้พูดถึงตรงๆ แต่การลงทุนในดัชนีอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันก็คือการกระจายความเสี่ยงไปในตัวอยู่แล้ว ข้อ สาม จากตัวอย่างของญี่ปุ่น พื้นฐานของสิ่งที่เราจะลงทุนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ และข้อสุดท้าย ข้อ สี่ ต้องย้ำกับตัวเองเสมอว่าผลงานในอดีตมันเป็นแค่แนวทางนะ มันไม่ได้การันตีอนาคตครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับก็นำมาสู่ประโยคทองที่สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือ เวลาที่เราได้อยู่ในตลาดมันสำคัญกว่าการพยายามจะจับจังหวะเข้าออกจากตลาดแบบเทียบกันไม่ได้เลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยก็คือสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความอดทน การปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังกว่าการพยายามคาดเดาตลาดในระยะสั้นเยอะเลยครับ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันก็ทำได้ยากมาก และเสี่ยงกว่ากันคนละเรื่องเลย